เมื่อวานนี้ ได้ไป ให้โอวาท แก่ นายอำเภอฮอด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วน ทุกแผนก คือนาย นายอำเภอฮอดหมู่ข้าราชการ ได้พากันมา แสดงตนเป็นพุทธมามกะ คำว่าพุทธมามกะนั้น เป็นผู้นับถือ พระพุทธศาสนา คนที่เป็นพุทธมามกะ เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกานี่เอง คืออย่างโม่พวกเราเนี่ยเป็นพุทธมามกะ พุทธมามกะนี้จะต้อง สมาทานเอา ซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง พุทธมามกะหรืออุบาสก คนแรกก็คือ ตปุสะพันธิกะ พ่อค้า สองคน ไปค้าขายที่เมืองอินเดีย พอดีพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ใหม่ๆ พ่อค้าสองคนนี้ก็ไป ไปเอาเข้า สตุผง สตุผงสตุก้อน คือเข้าด้วย ยามด้วย น้ำผึ้งน้ำอ้อย แล้วก็ ถวาย ตนเป็นพุทธมกะเวลานั้น พระพุทธเจ้าพระธรรมบังเกิดขึ้นแล้วในโลก ได้โดย รัตนะ คือรัตนะสองเท่านั้น ตอนนี้พระพุทธองค์ก็เอาพระเกศา ให้แก่ตปุถะตปุสะพันธิกะ มาไว้ที่เมืองตะก้ง เมืองตะก้องเรียกว่าชวติกองชวติกอง เวลานี้นะเป็นเกศา เป็นเกศาของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้น ก็พระองค์ตรัสรู้แล้วก็ไปเทศนาธรรมให้แก่ ปัญญวัคคีย์ทั้งห้า และ อัญญาโกณฑัญญะได้รู้ดวงได้ดวงตาหันธรรม ได้ สังฆรัตนะก็บังเกิดขึ้น ที่เมืองพาราณสี มี เป็น ไตร พระรัตนตรัยจึงบังเกิดขึ้น ที่จะได้กล่าวถึง พุทธมามกะคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา มีห้าอย่าง ได้กล่าวได้แสดงให้นายอำเภอหมู่ข้าราชการทั้งหลาย ได้มา ถือ เอา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ผู้ใด เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ อบายภูมิทั้งสี่มันได้ไป เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเส อาปายภูมิง บุคคลผู้ใดที่ เอารัตนะเป็นที่พึ่งแล้ว อาปายภูมิงนาคสติ ไม่ได้ไปอบาย เนี่ยพวก อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเป็นพุทธมามกะ มารักษา สมทานไตรสรณคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และกสิณแปด ศีลอุโบสถ นี้ถ้าว่า ได้สมทานอุโบสถเป็นปุ๊บ พุทธมามกะอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเต็มเต็มเต็มที่ เพราะว่าอุบา อุบ เอา อุโบสถนั้นมันมี อิมัสมิง ที่ว่า อิมันจะ ทิวสัง วันหนึ่ง อิมันจารติง คืนหนึ่ง อิมันจะทิวสัง วันหนึ่ง ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมัน อุโบสถ ที่จะกล่าวถึงคุณสมบัติของ อุบาสกนั้นมีห้า หนึ่งให้มีศรัทธา สองให้มีศีล สามเชื่อกรรมบ่เชื่อมงคล สี่บำเพ็ญบุญใน พุทธศาสนา ห้าจะได้บำเพ็ญบุญนอกศาสนา นี่คุณธรรม พุทธ พุทธมามกะอุบาสก ถ้าหากว่าศรัทธานั้นหมายความว่าเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ซึ่งในใจ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังอันนี้เป็น พุทธมากะละ ถ้าเอาพระพุทธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังเป็นพุทธมากะเป็นผู้นำสู่พุทธศาสนา อาจารย์ไปเมืองนอกเนี่ย เบื้องต้นให้เขาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ คือให้ศีลเขา อาจารย์ต้องการอย่างนี้ ต้องการว่าให้เขา ตั้งอยู่ในไตรสรณคม และเขา จะได้ศีลห้าหรือศีลแปด ให้ ปั่นศีลห้า เท่านี้ก็เป็นที่นับถือพุทธศาสนาแล้ว แต่ศรัทธาตัวนี้นะคือขอ ให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรม ในพระสงฆ์นี่ เออนึกเอาเป็น ปฐานแห่งอารมณ์แห่งชีวิต ให้มีสติ เมื่อมีสติแล้วก็มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ด้วย มีสติปัฏฐานทั้งสี่ เมื่อคนใดมีสติปัฏฐานทั้งสี่ คือกายเวทนาจิตธรรม พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีสติ ก่อนจะทำจงก่อนจะพูดจงก่อนจะคิด มีสติ เนี่ยศรัทธา ข้อข้อหนึ่งเป็น เป็นคุณคุณสมบัติคุณสมบัติของ ของอุบาสกข้อหนึ่ง ข้อสองให้มีศีล ศีลนี่ ศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถ ศีลห้าตามปกตินะเฮา เป็นอุโบสอุบาสกแล้ว พยายามเฮาออกไปแล้วเฮารักษาศีลห้าให้ดี แต่วันอย่างอุโบสถนี่ พยายาม ได้ทั้งวันทั้งคืนยิ่งดี ถึงแม้ว่าเฮาจะอยู่ยังบ้าน ก็บอก ก็ได้ เฮารักษา ทั้งแปดข้อนี่ เขาจะอยู่ อยู่อย่างบ้าน เขารักษาอุโบสถก็ได้แต่ว่า สถานที่บ่บ่บ่สำคัญ คือสำคัญอยู่ในข้อศีลข้อปฏิบัติ ก็สาอย่างอย่างพระอินทร์ มาลงมา อยู่ในเมืองอินทรปัต หรือสวน อุทยานของพระเจ้าจักร พญาจักร ภูริทัต พญานาค ก็ขึ้นมาอยู่ที่จอมปลวกของเมืองเมืองมนุษย์นี่ แล้วจะเป็นแม้แต่เป็นเจ้าจักรพรรดิ พญาจักรพรรดิปรากฏว่า เปื้อน ปราสาทของเปื้อน เอาชั้นหนึ่งชั้นบนเลย เปื้อนอยู่ รักษาอุโบสถ แล้วบ้านเฮาน่ะ ถ้าก็มีห้องพระห้องอย่างอยู่กับห้องพระ เหล่านี้ เขามาหมายความว่าสถานที่ ยัง บ่สำคัญ ขอให้ รักษาข้อศีลแล้ววันนี้ เป็นวันศีลนะเราจะเอา ศีล ศีลอุโบสถ และอธิษฐานเนี่ยพุทธปัญญาตัง อุโบสถังอธิษฐามิ เพื่อสมาทาน ลูกเจ้าแล้วก็บ้วนปากล้างหน้า และอธิษฐาน แล้วก็ ศีลก็ยังบังเกิดขึ้น คือสมาทานเอาด้วยตนเองก่อนที่จุดที่จะ แทนที่จะมา สมาทานอย่างวัดมันมันขวายไป แปดโมง ก็มันขวายแต่เมื่อเราเจ้าเราเราไหว้พระเจ้าแล้วก็อธิษฐานใช่ แล้วก็หมายความว่าอิมันจารติง อิมันจทิวสัง คือว่าอยากจะให้สมบูรณ์ อุโบสถอย่างสมบูรณ์นั้นเออ เอาทั้งวันทั้งคืน อันนี้ ภาคกลางกลางคืนอย่างเดียว กลางวันเราไม่ได้ ไม่ได้รักษา ใครให้ว่าอิมัจจอิมันจรติง และอิมันจทิวสัง วันหนึ่งคือหนึ่ง ถ้าหากว่า ได้รับวิบากเนี่ย ก็ เมื่อ เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อคืน ได้วิมาน เมื่อวันเนี่ยเขาไป รับ ทรมาน อยู่ในนรก เนี่ยมันมัน วิมานิกเปต วิมาวิมานิกเปต ตกนรกครึ่งหนึ่งกับ สวรรค์ เป็นเทพครึ่งหนึ่ง เมื่อเมื่อคืนเมื่อวัน เมื่อคืนเป็นเทพเมื่อวันเป็น เปรตอันนี้ แต่ว่าอันนี้พูดถึงพวกเรา ไม่ได้ทำกรรมอะไรนะ ถ้าหากว่าได้ทำกรรมในวันนั้น ก็ได้ทำบุญก็ทำ บาปก็ทำเนี่ยมันได้นะคนละกึ่ง ให้สวยคนละกึ่ง อ่า นี่ละ อยากให้อิมันจะทิวสังอิมันจะอิมันจะละติงอิมันจะทิวสังเปิ้นจึงมีอิมันจะละติง อิมันจะทิวสัง อ่า อ่าอันนี้ สำหรับเรื่องเรื่องศีล เรา อาจจะเอาศีล ศีลแปดนะไม่มีข้อ มีมีข้ออยู่ว่าศีลแปด แต่ว่ามีข้อคำอธิอธิษฐานบ่เหมือนกัน อย่างว่า ยังพระเดชะเนสา มันรวดไปเลย อันนี้รักษาเมื่อไรก็ได้ศีลแปดนะ ตั้งแต่ ทุกวันทุกวันกัน แต่อิมันจาระติงอิมันจติสังวันหนึ่งคืนหนึ่ง มันมันแปลกันที่ตรงนี้ แล้วก็ถึงจะได้ก็ดีขอให้มีศีลห้าหรือศีลแปดศีลอุโบสถชื่อว่าเป็นพุทธมามกะ และอันนี้เป็นข้อสองข้อสาม เชื่อ มงอย่าเชื่อมงคลตื่นข่าว อย่าเชื่อมงคลตื่นข่าวนะหมายความว่า คือว่า เราจะต้องเอากรรมเป็นที่ตั้งนะ เอ้ย เฮา เฮาก็เออ สัตว์ทั้งหลายนี่ มีพราหมณ์คนหนึ่งไปถามพุทธเจ้าว่าเอ๊ะ คนนี้ ทำไมมาเหมือนกันเนาะ ได้รับความทุกข์ยากลำบากเหมือนกันเพราะเหตุใด พุทธองค์ทรงตรัสว่ากัมมังสเตวิปัสสติญาติทาง หินปปมินิตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์คือหื้อสามและปณิต คือกรรมมาจัดสรร มันเป็นอยู่ด้วยกรรมคนเรานี่โอ้มันมีกรรมต่างๆกันเราเราพิจารณาเราดูนี่เนาะ ดูอาการของคนเราเนี่ยเอ๊ะทำทำ เหมือนมาเหมือนกัน เพราะกรรมตัวนี้นะมันมันจัดสรรให้คนทั้งหลาย มันต่างกัน อันนี้ก็ขอให้ ว่า เฮาขึ้นสู่ที่กรรมเจ็บเป็นอันใดก็ดีขอ อ้าวโอ้กรรม อันที่เฮาอยู่เนี่ยเพราะ กุศลกรรมมา กุศลกรรมมาเอาเป็นเพราะบุญของเรา ที่เราได้มานอนวัดนอนวา เอาเรามาเจ็บมาเป็นอย่าง เพราะกุศลกรรม นี่ อันนี้ ขอ ขอให้เชื่อกรรมอุบาสกเนี่ยเป็นคุณธรรม คุณสมบัติอันหนึ่ง และประการที่สี่ก็ บำเพ็ญบุญใน ศาสนา ข้อที่ห้าคือบำ อย่า บำเพ็ญบุญนอกศาสนา บำเพ็ญในศาสนานั่นก็ได้ พระพุทธเจ้าให้รักษาศีลให้ทานรักษาศีลภาวนา อันนี้ อันนี้ในศาสนา ในศาสนาถ้าหากว่าไปทำ ไปฆ่า แปะ ปูจายันอันนี้ อันนี้ อันนอกศาสนาละเป็นดินถี หมู่ หมู่หมู่ดินถีเขาทำ หมู่ศาสนาฮินดูหมู่เขาเนี่ย ว่าฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นการ เป็นการโปรดสัตว์ อันนี้มันเป็น นอกศาสนาพุทธเจ้ามาได้ แล้วก็หมู่ในข้อหน้าต้องวันตกฆ่าได้ต้องวันออกฆ่าบ่เป็นสัง เหล่านี้ มันเป็นนอกศาสนา เราต้องรู้ว่า อย่างนี้ อันนี้จะไปทำบุญ นอก ศาสนา แต่ว่า อันนี้ก็ขอให้ เลือกสรร แต่พิจารณา เราต้อง ทำบุญในศาสนาของพุทธเจ้าของเรา พุทธเจ้าของเราให้ ทานให้รักษาศีลให้ภาวนา อย่างนี้ ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา คือทานอย่างนี้เราก็ ทานมา เรามีการรับศีลนี้มา แล้วก็เราภาวนา เดินจงกรมสมาธิภาวนานี้ อันนี้ ทำบุญใน ศาสนา และนอกศาสนานั้น อย่าทำบุญนอกศาสนา สมมติว่า เราไป บางบางบางอย่างหมู่นอกศาสนานะอย่างคริสต์เนี่ย เขาเขาเอาพุทธศาสนาของเรา ไปอยู่ปลอมอยู่ด้วย เขาดูพิจารณาว่าอันใดเป็นศาสนาของเรา อย่างเราเข้าโบสถ์นี่ ไปกับลูกกับเต้านี่อ๋อไปเข้าเข้าโบสถ์เขาคิดนี่ เราก็นึกถึง คุณธรรมที่มันเป็น ถึงแม้ว่ามันจะ อยู่นอกแต่อยู่ใน นอกศาสนา แต่มัน ใน คำสอนนั้นมันอยู่ใน ของพระพุทธเจ้า อันนี้นอกแต่ใน นอกใน คือหมายความว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นั้นตรงตรงนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่า อ่า เขามีความกตัญญู เขาไป อย่างเขาไป หมู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปวาง วาง พวงมาลัย ต่อคนที่สำคัญในศาสนา นอก นอกศาสนาแต่มันก็เป็นใน ในพุทธ ในศาสนาของเราคือความกตัญญู ความกตัญญู เราไปเอาไหว้ไหว้คนที่มีความกตัญญู เราตอบแทนไมตรีจิต มิตรภาพอะไร อันนี้ ก็ขอให้พิจารณาว่าอันใดเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะก็คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเอาไปว่า หมู่ศาสนาอื่น อาญาศาสนาคริสต์นี่บัญญัติสิบ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไปไว้ อันใดเป็นถึงแม้ว่าจะนอกแต่ว่ามันใน คืออันนี้ก็ขอให้ พิจารณาโดยหมู่ชาวพุทธของเรา พิจารณาอันใดเป็นเป็นเป็นธรรม ขอให้ได้ มาพิจารณา ก็ดี เนี่ยคุณธรรมทั้งสี่อย่างนี้ทั้งห้าอย่างนี้ เป็นคุณธรรมของ พุทธมามกะ ผู้อุบาสกอุบาสิกา ที่ผู้นับถือศาสนานะ เขาจะมีสัตหนึ่งเรามีศรัทธาในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว สอง เรามีศีลอย่างไม่หวั่นไหว สาม เราจะเชื่อแต่ กรรม เอากรรมเป็นที่ตั้ง แล้วก็สี่เขาจะบำบุญบำเพ็ญบุญในศาสนาของพระพุทธเจ้านี้ และ ห้าเราที่นอกศาสนาแล้ว เราจะไม่ทำ อย่างเพื่อนบังคับมา เพื่อฆ่าสัตว์ปูจายัน อันนี้ก็อันนี้เป็นนอกศาสนา เราไม่ทำอันนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ พุทธมกะเรา ก็ขอให้เข้าใจ ได้ บอกให้ไว้ว่า ชาวพุทธเราต้องมีความรู้อย่างนี้ เพราะว่าพุทธศาสนาแล้วท่านมีคุณอะไร ท่านนับถือพุทธศาสนาท่านมี เป็นพุทธมามกานับถือพุทธศาสนามีคุณธรรมอันใด เราก็จะต้องตอบ หมู่ศาสนาอื่น อย่างดีครับ อ้าวต่อไปนี้ก็หมู่พวกเรา ให้บำเพ็ญ บุญในพุทธศาสนา คือทานรักษาศีล และภาวนา เราจะต้องภาวนา เจริญ วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ทุกท่านไป